สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มเรียนภาษาฟินนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าควรจะเริ่มตรงจุดไหนดี ไม่รู้ว่าควรจะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะเรียนรู้ภาษาได้เร็วนะคะ คลิปนี้จะมีคำตอบให้กับคุณค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ จะต้องเริ่มจาก A ถึง Z ก่อนนะคะ ที่ว่าเริ่มจาก A ถึง Z หรือว่าสระเนี่ย ก็คือจะต้องออกเสียงให้มันถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มออกเสียงให้มันถูกต้องต่อต่อไปมันก็จะง่ายนะคะ ทีนี้อย่าไปคาดหวังนะคะว่าเจ้าของภาษาเขาจะเข้าใจเราหมด ก็คืออย่าไปคิดว่าฉันจะออกอย่างนี้แหละ เธอเป็นเจ้าของภาษาเธอก็ควรที่จะเข้าใจเรานะคะ จริงๆแล้วเขาก็อยากจะเข้าใจนะคะ แต่ทีนี้เริ่มแรกเนี่ยเรายังพูดเป็นประโยคไม่ได้นะคะ ถ้าเราพูดเป็นประโยคได้ แต่เราออกสำเนียงผิดเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจ แต่ทีนี้ประโยคก็ไม่ได้ คำก็ยังพูดผิดอีก เพราะนั้นเขาจะเดาเราไม่ได้นะคะ การออกเสียงเนี่ย เสียงที่มันยากจริงๆเนี่ย มันก็คือเสียงสระที่เพิ่มมาจากภาษาอังกฤษนะคะ เสียงแอ อันนี้ไม่ยากนะคะ เสียงเออ อันนี้ก็คือจะเริ่มยากนิดนึง กับเสียงอือ อือ อันนี้ก็คือจะยากสุดนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำพวกนี้เนี่ยที่มีสระพวกนี้เนี่ยเราต้องออกเสียงให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ตามกฎของภาษาฟินหรือว่าตามลักษณะของภาษาหรือว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ย ทุกๆตัวมันจะลงท้ายด้วยสระทุกตัวนะคะ แล้วบางตัวก็จะมีสระควบกล้ำก็คือสองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกเสียงให้มันชัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นชื่อคนนะคะ ชื่อโยโก โยโก นะคะ มาใหม่ๆเนี่ยก็คือเราอาจจะออกไม่ได้ เราอาจจะเป็นโยโก โยโกเงี้ย ก็คือจะถามว่าถูกไหมจริงๆ เขาอาจจะเข้าใจเรา แต่ว่าเหมือนเหมือนอย่างคนมาเรียกชื่อเราผิดเงี้ย เราก็อาจจะจะไม่ปลื้มเท่าไหร่ เพราะนั้นการออกเสียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องออกให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าออกผิดก็จะผิดนะคะ อย่างเลขหนึ่งเนี่ย อึกสิ อึกสิ นะคะ ถ้าเราออกไปออกไปเป็นอุกสิ อุกสิเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะคะ คือมันจะมีหลายๆคำนะคะ อย่างเด็กผู้หญิงหรือว่าลูกสาวเนี่ย จุดเตอ จุดเตอ มันไม่ใช่จุดโต จุดโตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลย เสียงสระพยัญชนะนะคะ ต้องออกให้มันถูกต้องนะคะ ก็คือต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ อย่างที่สอง step ต่อมานะคะก็คือคำศัพท์ คำศัพท์จะต้องท่องให้ได้จะต้องมีคลังศัพท์อยู่ในตัวเองให้พอเพียงนะคะในการที่จะสื่อสาร เพราะว่ามาแรกๆประโยคไม่ได้แถมคำศัพท์ยังไม่ได้อีกก็คือจบเห่ก็คือ ไม่เข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดเครียดเกิดสเตรสสีขึ้นมานะคะเพราะนั้นคำศัพท์เนี่ยจะต้องท่องให้ได้นะคะทีนี้ที่โรงเรียนเนี่ย ในห้องเรียนที่เรียนภาษาเนี่ย บางที่ครูก็อาจจะแปะคำศัพท์ไว้แต่ละ แต่ละสิ่งก็คือถ้าเป็นประตูหน้าต่างผ้าม่านโต๊ะเก้าอี้ยางลบดินสออะไรเงี้ยครูเขาก็จะแปะให้เราเห็นทุกวัน แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะคือสมัยก่อนนี่มันมี เราก็อาจจะเอาวิธีท่องคำศัพท์ตรงนั้นน่ะมาใช้ที่บ้านก็คือถ้าใครสามารถที่จะแปะคำศัพท์พวกนี้ได้นะคะ แต่ละที่แต่ละจุดแต่ละสิ่งถ้าแปะได้ก็แปะนะคะก็คือจะได้เห็นแล้วก็ทบทวนไปในตัวนะคะ แต่นี้สำหรับตัวเองนะคะตอนที่มาอยู่เนี่ยคือที่บ้านมันแปะไม่ได้ก็คือไม่รู้จะแปะยังไงก็คือแปะไปทักซะทุกสิ่งมันก็ มันทำไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้วิธี เอ่อเขียนเป็น list ออกมานะคะก็คือมีคำศัพท์อยู่สิบคำเป็น list เขียนมาสามชุดนะคะก็คือเอาไปแปะไว้ในที่ที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยมากที่สุดนะคะอย่างเช่นในครัวนี่คือเราจะใช้เวลาอยู่ในครัวมากที่สุดก็เอาไปแปะไว้ในครัวหนึ่งแผ่นนะคะ ก็คืออาจจะเป็นฝาตู้อะไรเงี้ย เสร็จแล้วอีกแผ่นหนึ่งที่ห้องนอนก็เออแถวห้องนอนที่เราสามารถที่จะมองเห็นหรือว่า ก็คือใกล้เตียงหรืออะไรเงี้ยที่เราหรือไม่ก็โต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าโต๊ะอ่านหนังสือนั้นหนึ่งแผ่นนะคะและอีกที่หนึ่งที่เราใช้เวลาอยู่มากที่สุดในบ้านก็คือห้องน้ำ แปะไว้ตรงประตูนะคะก็ประมาณทีละสิบคำสิบชุดเราก็จะท่องไปอ่ะอันที่หนึ่งประตูหน้าต่างผ้าม่านโต๊ะเก้าอี้ฝักบัว น้ำอะไรเงี้ยก็คือถ้าท่องได้เราก็ขีดไปทีละ list ก็คืออันที่หนึ่งเราท่องได้เราก็ขีดค่าไปทีละคำทีละคำ จนครบสิบคำก็ก็เปลี่ยนกระดาษเปลี่ยนเป็นคำศัพท์อีกชุดหนึ่งนะคะ ทีนี้ บางทีมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันที่จะครบทั้งสิบคำ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับวินัยคือมันต้องขึ้นอยู่กับว่า ใจของเราเราต้องคิดว่าเออมันสมควรที่จะเปลี่ยนแล้วนะคำศัพท์ชุดนี้ที่เรามาแปะเนี่ยมันนานแล้วเพราะนั้นก็จะต้องแบบก็จะต้องทำให้ได้ต้องพยายามให้ได้ที่ว่าสิบคำนี้จะต้องพยายามให้ได้สักทีถึงจะเปลี่ยนเป็นคำศัพท์ชุดใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของตัวเองในการท่องคำศัพท์นะคะที่ว่าท่อง อาทิตย์หนึ่งอาจจะสักสิบคำนะคะ อันนี้เด็กที่มาจากเมืองไทยอาจจะติดตามแม่มาหรืออะไรเนี่ยมาเรียนที่นี่ครูเนี่ยเขาจะบังคับเลยว่าจะต้องท่องคำศัพท์ให้ได้ ก็อาจจะให้การบ้านไปว่าวันละห้าคำหรืออาทิตย์ละสิบคำอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเบสิกเลยนะคะที่ว่าจะต้องท่องคำศัพท์ Step ต่อมานะคะจากคำศัพท์แล้วก็คือจะเป็นประโยคคำถาม แต่ว่าจะต้องรู้จัก คำที่จะถามนะคะคำว่าอะไรที่ไหนใครของใครอะไรเงี้ยคือจะต้องใช้ให้เป็นนะคะก็เริ่มแรกเลยก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของอะไรก่อนที่ว่ามีสองคำนะคะที่ว่า มีคลิปนะคะใครใครที่ยังไม่ได้ดูก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับ mikä กับ mitä มันต่างกันยังไงหรือว่าถามยังไงก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ก็คือคำถามพวกนี้เนี่ย เราจะต้องถามให้เป็นนะคะว่าจะต้องใช้อะไร kenen mitä mikä milloin missä koska อะไรเงี้ยก็คือต้องถามให้ได้ step ต่อมานะคะก็คือเป็นพวก verbit verbit ก็คือต้องผันให้เป็นนะคะต้องรู้กฎ verbit หนึ่งถึงหกแต่ใช้จริงๆเนี่ยหนึ่งถึงห้า หกไม่ค่อยใช้ แล้วใช้มากที่สุดก็คือหนึ่งนะคะต้องผันให้เป็นว่าตัวฉันเนี่ยจะต้องคืออะไรตัวเธอจะต้องลงท้ายด้วยอะไร อันนี้จะต้องจำกฎให้แม่นนะคะเริ่มแรกเลยก็อาจจะไม่ใช่ verbit ที่เข้ากฎ K P T ก็คือเป็น verbit ธรรมดาเพราะฉะนั้นจะต้องให้แม่นว่า verbit อันนี้เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็นยังไงนะคะ เพราะนั้นก็เป็นสี่หัวข้อหลักๆนี้นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือ เอ บี ซี ก่อนเสร็จแล้วก็เป็นคำศัพท์ เสร็จแล้วก็เป็นประโยคคำถามก็คือเป็นคำเป็น keyword ในการถามนะคะ ส่วนอันที่สี่ก็ที่บอกไปว่าจะต้องเป็น verbit นะคะ หลังจากนั้นอันที่ห้าก็คือจะต้อง เหมือนท่องกฎค่อยๆเรียนไปว่า partitiivi เป็นยังไง genitive เป็นยังไงจะต้องเติมยังไงเป็นยังไงนะคะก็คือ อันที่ห้านี่คือหลักๆก็คือเป็นกฎทั้งหมด นะคะกฎทุกอย่างที่เกี่ยวกับไวยากรณ์เกี่ยวกับการพูดนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยสี่อย่างแรกจะต้องเอาให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าสี่อย่างแรกได้แล้วพออย่างที่ห้าเนี่ย มาเข้ากฎ genitive ความเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นกรรมเป็นอะไรเนี่ยก็คือค่อยมาที่หลังนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้บอกเกี่ยวกับ trick ในการพูดเป็นประโยคนะคะว่าถ้าจะบอกว่าฉันกินข้าวอะไรเงี้ยถ้าอยากจะเอาเป็นประโยคที่ มีฉันเป็นประธาน verbit กินกรรมเป็นข้าวเนี่ย มาแรกๆเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่ากรรมเนี่ยจะต้องใช้อะไร ว่าจะต้องกิน แอปเปิลทั้งลูกหรือว่ากินบางส่วนกินอะไร เพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะแนะนำก็คืออยากจะให้ใช้เป็น partitiivi ไปก่อนนะคะก็อาจจะ เป็น minä syön omenaa นะคะก็คือเรายังใช้ไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือทุกอย่างให้ใช้เป็น partitiivi ก่อนถ้ามันเป็นกรรมนะคะ แต่ทีนี้ partitiivi ก็อีกนั่นแหละก็จะต้องรู้กฎของ partitiivi ว่ามันควรที่จะเติม r หรือ เติม t r เติมเติม t r อะไรพวกนี้ก็คือมันก็ไปเข้ากฎของมันอีกที่มันจะต้องท่องนะคะ ทีนี้อยากจะบอกเทคนิคในการเรียนการจำนิดนึงว่า ขีดจำกัดในการจำของแต่ละคนนะคะ ความสามารถในการจำแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ บางคนก็จำได้หมด คำศัพท์ ให้มาสิบคำท่องจำได้หมด อาจจะใช้เวลา แต่ทีนี้ถ้าอยากที่จะ จำได้เร็วจำได้ไว เราจะต้องมีเทคนิคก็คือจะต้องพยายามลิงก์ ลิงก์คำศัพท์อันนั้นน่ะเป็นอะไรสักอย่างที่มันสามารถที่จะทำให้เราจำได้นะคะ อย่างกดโกเปเตในคลิปนะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่มาใหม่ที่ว่ายังท่องไม่ได้ก็คืออาจจะต้องเขียนลงไป ตามเทคนิคอันนั้นที่ให้ไปนะคะ ก็คือเขียนเขียนไปก่อนก็คือ เขียนตามนั้นไปก่อน เสร็จแล้วก็คือถ้าท่องได้ต่อต่อไปท่องได้ สามารถจำได้ก็ก็โอเคนะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างเช่นเดือนนะคะ ถ้าจะจำทั้งหมดเนี่ยสิบสองเดือนมันใช้เวลามากจริงๆที่จะต้องจำจำ tammikuu helmikuu maaliskuu อะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เทคนิคในการใช้คำย่อนะคะ อย่างเช่น tammikuu ก็ เต อา ก็เป็นตา อาจจะ จำว่าตา helmikuu ก็เฮ ตาเฮ ก็คือจำเป็นภาษาภาษาไทยตาเฮมา ตาเฮมาอย่างเงี้ย แล้วก็ อันที่สี่ก็huhtikuu ก็จำเป็นหู toukokuu ก็จำเป็นโต kesäkuu ก็เป็นเกอย่างเงี้ย ก็คือถ้าจะให้ท่องครึ่งครึ่งปีนี้ก็คือตาเฮมา หูโตเกอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะมีเทคนิค คือต้องสร้างเทคนิคของตัวเองนะคะ พยายามลิงก์อะไรมาก็ได้ที่แบบมันช่วยให้เราจำจำได้ดีขึ้น เพราะว่าถ้าไปจำหนึ่งถึงสิบสองตรงๆ คือไม่ไม่มีไม่มีการซิกแซกหรืออะไรเนี่ยก็คือ ใช้เวลานานจริงๆที่จะต้องจำแม้กระทั่งเดือนนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเทคนิคในการจำเทคนิคในการเรียนคือจะต้องหาสูตรหาอะไรก็ได้ที่ทำให้ ช่วยให้เราจำจำได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ และนี่สื่อในการเรียนก็คือจะต้องลิงก์อีกนั่นแหละว่าคนบางคนชอบไม่เหมือนกัน ถ้าบางคนชอบเพลง ก็ควรที่จะฟังเพลงภาษาฟินแล้วก็ ฟังซ้ำๆนะคะ ก็ต้องฟังซ้ำๆแล้วก็พยายามที่จะร้องมันให้ได้ เพราะนั้นเพลงก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนะคะ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ อยากจะแนะนำการ์ตูนนะคะของเด็ก นะคะ ช่องปิกุกักโกเนนเนี่ย มันช่วยได้มาก เพราะมันเป็นอะไรที่ช้าๆ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ สมัยก่อน เอ่อมันจะมีกาโปไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า หรือว่าไม้สะอย่างเงี้ยก็คือ พยายามฝึกดูการ์ตูนพวกนั้นเขาจะมีคำง่ายๆ แล้วก็เรียนท่องไปแต่ละแต่ละวันนะคะ ส่วนเรื่องหนังเนี่ยบางคนก็บอกว่าเออชอบหนังก็อาจจะดูหนังแล้วก็ดูซับไตเติลอะไรพวกนั้นน่ะ ตัวเองก็ทำมาก่อนนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ผลก็คือไม่หรือยังไงก็ไม่รู้ก็คือตัวเองไม่ได้ผลคืออาจจะเป็นเพราะ เราอ่านไม่ทันตรงนั้น แล้วเราก็ไม่ได้ stop แต่ละประโยคในหนังที่เขาพูด เราก็เลยตามก็คือไม่สามารถที่จะตามมันทันนะคะ ไอ้ที่ตามทันจริงๆในหนังถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือเป็นประโยคที่เขาเออสบถหรือว่า ว่าด่ากันอะไรเออโอ ไอ้ตรงนั้นคือจำง่ายก็คือจะจำได้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทั้งหมดก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ว่าควรที่จะเริ่มตรงไหนดีนะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจหรือว่าชอบในเทคนิคที่บอกมาก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเรียนภาษาเนี่ยมันต้องต้องใช้ระยะเวลานะคะ ก็คือไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนโฟกัสนะคะในเรื่องเรียนในการ ท่องจำหรือว่าในการทำความเข้าใจภาษานี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาแรกที่มาที่มาอยู่ฟิน หลังจากนั้นถ้าได้งานไปแล้วนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนก็ได้เพราะว่าเราได้งานแล้ว อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามาอยู่ใหม่ ๆ ก็ ขอให้โฟกัสตรงนี้ก่อนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยรู้ดีนะคะถึงก็คือผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว แล้วก็เข้าใจดีว่าทุกคนคิดยังไง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงนะคะ เพราะนั้นก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้ได้งานเร็วๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ Näkemiin ค่ะ Heippa.